เซียเนี่ย
ใช่นี่คือทวีปเอเชียนะคะทีนี้จะเห็นว่าไม้มันจะเป็นไม้ร้อนชื้นนะคะเพราะว่ามันจะเป็นต้นไม้ที่คุ้นตาที่สุดเลยนี่ก็จะเห็นไก่แจ้ลูกที่ก็เห็นมันเป็น
หาตามได้ตามบ้านนอกนะครับ
อะไรเนี่ยตัวอะไรอะนอนหงายท้องเลยเนี่ยแรดเหรอ
หมูหมูป่า
อ๋อหมูป่า
ใช่หมูป่า
มันนอนหงายท้องเลย
ลูกเป็น
ที่จะเห็นไก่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 โชว์นะคะ ป่าร้อนชื้นเนี่ยมีพวกต้นปาล์มต้นอะไรเนี่ยเยอะแยะเลย
เนี่ยบ้านเราเรียกต้นค้อ
เออเนี่ยแหละ เนี่ยหาได้เลย อุ้ยมันจะคุ้นมากแล้วเดินแล้วเราก็จะเดินวนไปวนมาแล้วเราก็จะไปออกที่เดิม หาทางออกไม่เจอ ทางออกแล้วอยู่ไหนวะ
นี่ต้นคล้าลูกต้นคล้าในสวนเราเนี่ยใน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 ที่เราเนี่ยเจ๊
แล้วทำไมเราออกทางเดิมมันวนไปวนมา
เนี่ยเนี่ย
เมื่อกี้ไม่ออกทางนู้นไงพี่กิ๊ฟ
คล้าลูก
เดินวนไปเถอะเดี๋ยวมันมีทางวนออก
ไม่มี
มีมี
หมูป่า ออกทางโน้น
เมื่อกี้ที่ไอ้คนนั้นมันก็ข้ามไปทางนู้นเห็นแบบ ไอ้ตรงนี้ก็ปืนนะ
ทางออกทางนี้ จบแล้ว ว่างกลับบ้านเลย
กลับบ้านนอน